ลัคนาราศีพิจิก พฤศจิกายนนี้ บุญโชคทับตัวและแฟนพารวย สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกตเทวาครับ อาจารย์จะใช้ดาวจรนะครับ ของเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนเลยนะครับ มาในการทำนายโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับ ถ้าให้แม่นยำนะครับ ต้องมีดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรด้วยนะครับ แต่ก็สามารถฟังเป็นแนวทางไปประยุกต์วางแผนชีวิตได้เช่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก่อนไปฟังนะครับ ฝากกดติดตามครับ และกดกระดิ่งและกดแชร์ในโลกโซเชียลของท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และวันนี้นะครับเราก็มาในลายไทยเลยนะครับ กราฟิกสวยงามเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดวงเรากำลังดีไงครับ ดาวพฤหัสย้ายแล้วนะครับ วันที่ 8 ดาวอาทิตย์ย้ายกับดาวพุธย้ายวันที่ 17 ครับโหเรียกว่าดาวนิ่งมากครับในเดือนนี้นะเพราะนั้นเป็นจังหวะที่ดีของเราแล้วนะครับ แล้วก็ดูให้ครบทุกเรื่องตามนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฟังกันให้จบนะครับ ตอนท้ายมีเลขนำโชคด้วยนะครับ มาเริ่มที่การเงินกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ดาวการเงินคือดาวพฤหัสบดี เดินหน้าตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมครับ เพราะฉะนั้นแล้วย้ายไปวันที่ 8 เนี่ยเขาเรียกพฤหัส 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อย จะเจริญยิ่งยศนา โอ้โห ดาวการเงินได้ปฐมเกณฑ์แล้วครับ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองมามากขึ้นนะครับ ทั้งได้จาก น้ำพักน้ำแรงสติปัญญาเมตตามหานิยมนะครับ อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งนะครับ 2 ดาวอังคารดาวประจำตัวเราครับ อยู่ในภพวินาศทั้งเดือนเลยนะครับ แต่ก็กลายเป็นดีไปครับ เพราะเข้าเกณฑ์กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหชาพันธ์ปัตตนิสุภอัน วินาศนั้นอุดมเกณฑ์วินาศนั้นอุดมเกณฑ์แปลว่า ดีครับนะเราอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างมีปัญหาก่อนนะครับ แต่หลังจากเราแก้ปัญหาแล้วเนี่ยอุดมเกณฑ์เลยนะครับ จะเจอสิ่งดีๆ จะเป็นฟ้าหลังฝน ได้เงินได้ทอง ก้อนใหญ่ก้อนโตได้โชคได้ลาภอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่แหละครับเขาเรียกวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ หรือ2เราต้องเข้าไปแก้ปัญหา เข้าไปอยู่เบื้องหลังครับ จังหวะนี้นะไม่ต้องออกนอกหน้าเยอะ ไม่ต้อง present ตัวเองเยอะ ไม่ต้อง act art เยอะนะครับ ทำแบบเงียบๆซุ่มๆเบื้องหลังไปครับเขาเรียกอยู่เบื้องหลังก็ดังก็รวยได้ครับนะ รู้ตามนี้แล้วเดือนนี้ใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับ นะบวกกับดาวโชคลาภครับ ตอน ก่อนวันที่ 17 นะครับ ดาวโชคลาภเป็นวินาศช่วงนั้นอาจจะเบาหน่อยนะครับ ในเรื่องการเสี่ยงโชค แต่หลังวันที่ 17 ไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ดาวโชคลาภก็มาทับตัวเราอีกนี่เขาเรียกบุญโชคทับตัวไงครับ ทับตัวก็แปลว่าจะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทอง ดาวพุธก็มาจากการเจรจาติดต่อสื่อสาร ค้าขาย พวกนี้ได้หมดเลย แต่ดาวพุธไปเล็งกับพระราหูข้างบนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละเป็นสาเหตุทำไมให้ตัวเราไปอยู่เบื้องหลัง ให้เราเป็นวินาศเพราะถ้าเราอยู่หน้าเราออกหน้าด้วยนะ มันจะปะทะกันแรงไงครับ แทนที่จะได้โชคลาภอาจจะเจ็บตัวไงครับ ไม่ดีไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยให้เราเนี่ยตอนนี้อยู่เบื้องหลังครับ เบื้องหลังแล้วก็ทำแล้วก็เหมือนซิกแซกหน่อยมีแผนซ้อนแผนนิดนึงมี process เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยเหนื่อยอีกนิดนึงนะครับแต่ดีครับทำให้เราได้โชคได้ลาภทำให้เราผ่านเรื่องยากๆได้ง่ายขึ้น ไม่พอให้นั้นนะเรื่องเงินเนี่ยดาวศุกร์เห็นไหมครับมาจากเรือนปัตตานีด้วย ปัตตานีคืออะไรครับแฟนหรือหุ้นส่วนมันนั้นใครมีแฟน ขอแฟนคุยกับแฟนอ้อนแฟนให้ดีๆเลยครับจังหวะนี้จะทำเขาเรียกว่าแฟนสายเปย์ครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยหรือว่าแฟนพารวยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และดูอีกภพหนึ่งนะดาวศุกร์ก็มาจากเรือนวินาศวินาศกระดุมพระเห็นไหมดวงมันดีครับตนุวินาศวินาศกระดุมพระ กระดุมพระก็ วิ่งไป พันธุพันธุปัตตานิปัตตานิกระดุมพระวนกลับมาเห็นไหมสุดท้ายใครได้เราได้เงินทั้งนั้นละครับ นะเพราะฉะนั้นทำตามนี้เลยนะต้องมีซิกแซกมีช่องทางมีพลิกแพลงมั่งในช่วงจังหวะนี้ใช้ศักยภาพที่เรามีให้เต็มที่ได้เลยนะครับอันนี้จะทำให้เราได้เงินได้ทองนะครับ ต่อมาเรื่องการงานเดือนนี้ตั้งแต่วันที่17ไปแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยดาวการเงินเป็นวินาศนะแสดงว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้ดังใจบ้างอะไรบ้างมีปัญหาติดขัดบ้างนะแต่หลังวันที่17ไปแล้วครับการงานมันจะทับตัวแปลว่างานจะเข้ามาเยอะขึ้นนะครับลุยทำได้เลยครับเห็นไหมดาวการงานก็ดาวที่ไปเจอพระราหูก็ไม่ถูกกันอีกเห็นไหมเราก็ต้องมาอยู่เบื้องหลังอีกก็จะดีไงจะได้ไม่เจออะไรหนักๆแปลว่าเราอยู่ไม่ติดที่ไม่ติดโต๊ะนะครับไปนั่นไปนี่เดินทางนั่นนี่นู่นเราก็จะไม่เจออะไรหนักๆนะครับ แต่จะมีงานดีๆมาให้เราทำเพราะดาวอาทิตย์มันเป็นดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงทำไปเลยครับจะดีครับใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานแล้วครับเพราะงานทับตัวใครทำงานประจำงานจะเข้ามาเยอะมากถาโถมมากแล้วก็เป็นงานแก้ปัญหาด้วยก็ทำได้เลยนะครับเราเก่งอยู่แล้วไม่ต้องไปท้อนะครับ และที่สำคัญคือคนทำธุรกิจนะครับ เขาเรียกว่าขยับขยายได้ครับแต่ทำในแนวอยู่เบื้องหลังนะครับจะดีนะอันนี้บอกไว้ก่อนต้องมีเทคนิคอ่ะไม่ใช่ว่าทำแบบเดิมๆอะไรเงี้ยหรือใช้ออนไลน์ในการทำงานด้วยนะครับก็จะดีหรือต้องเดินทางบ่อยเพราะดาวเสาร์ก็เรือนสหัสชะเห็นไหมก็เป็นเกษตรแปลว่าต้องเดินทางนะครับอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่กับที่ครับแล้วจะดีครับนะอันนี้บอกเลยนะครับว่าการงานต้องทำประมาณนี้เลยนะครับแล้วจะดีครับจะเจออุปสรรคบ้างอะไรบ้างครับไม่ต้องไปกลัวนะครับไม่ต้องไปท้อไปถอยครับวางแผนซ้อนแผนไปเลยนะครับผ่านได้แน่นอน โชคลาภก็อย่างที่บอกครับ ตอนครึ่งเดือนแรกไม่ค่อยดีครับแต่ว่าครึ่งเดือนหลังวันที่17ไปแล้วนะครับโอ้โหปังปุริเย่เลยครับเลขจากไหนครับเลขจากตัวเราก็ได้อายุเราวันเกิดเราหรือเลขจากแฟนก็ได้เพราะแฟนอยู่ในเรือนการเงินไงแฟนพารวยได้เช่นเดียวกันเลยนะครับจังหวะนี้นะเพราะฉะนั้นก็ ให้เลขไว้เลยครับดูแล้วมีครับมีเกณฑ์ถูกแต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยนะ ว่าโดดเด่นหรือเปล่าถ้าดวงดาวได้ตำแหน่งดีๆเนี่ยมีเกณฑ์ได้เยอะอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ หรือได้จากการงานก็ได้นะโชคลาภอ่ะเพราะไปสัมพันธ์กับดาวการงานหลังวันที่17ไปแล้วอ่ะเช่นติดต่องานอะไรดูราบรื่นดูปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นวินาศบางทีไม่ได้ไปเองนะติดต่อผ่านทางแชทผ่านทางออนไลน์ไงได้เหมือนกันครับนะวินาศไม่ได้เสียหายเสมอไปครับแล้วยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลวินาศคือออนไลน์ครับเพราะนั้นถ้าใครทำออนไลน์นะรับรองประสบความสำเร็จร่ำรวยได้อย่างแน่นอนครับ ต่อมาเรื่องความรักครับโอ้โหความรักนี่ก็ต้องบอกเลยครับว่าดาวศุกร์นะครับไปรออยู่เดือนการเงินทั้งเดือนแต่เป็นมหาจักรนะมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงแปลว่าจะขออะไรจากแฟนมีเกณฑ์ได้อยู่นะแต่มันต้องหลายรอบหลายครั้งอะต้องฝ่าฟันนะต้องเตรียมความพร้อมด้วยนะครับคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่ครับแต่อาจจะเป็นคนมีตำหนิเช่นเป็นคนลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตอะไรแบบนี้นะครับเคยแต่งงานมาก่อนเป็นม่ายอย่างนี้นะครับต่างชาติก็ได้นะแต่ดูแล้วจังหวะนี้จะดีครับ เขาจะมาเสริมเราให้โชคให้ลาภเรา คนโสดก็หาใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละครับนะหรือสัมพันธ์กับงานก็ได้นะคนมีคู่แล้วก็ จะดีขึ้นนะครับจังหวะนี้อาจจะมีคนพาไปกินไปเที่ยวนะหรือให้ดีนะ ใครมาจีบหรือจะมีคู่ในช่วงนี้ผมเห็นไปเล็งกับดาวเกตดาวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พากันไปทำบุญ จะยิ่งดีครับอาจจะไปเสี่ยงโชคด้วยกันแล้วถูกด้วยกันก็ได้ที่วัดนะได้อีกนะครับจังหวะนี้ถือว่าได้เลยนะครับ บริวารและลูกอันนี้อยู่ในมุมที่ดีเลยนะครับดาวพฤหัสภพปุตตะเป็นปทุมเกณฑ์ครับลูกเราจะดีดีเลยนะครับจะนำมาซึ่งความมั่นคง บริวารจะตั้งใจทำมาหากินเนี่ยให้บริวารไปช่วยขายก็ได้ไปช่วยทำงานได้เลยนะปทุมเกณฑ์แปลว่าใครเห็นใครก็รักบริวารเราก็จะอุดหนุนสินค้าเราดีมากครับแต่เรื่องสุขภาพอันนี้ต้องบอกนะดาวประจำตัวเองเป็นปุปุปะปะเนี่ยอาจจะครึ่งครึ่งกลางๆเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยสบายเพราะนั้นก็ต้องออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอกินยาตามแพทย์สั่งนะครับนะดูแลด้วยอย่าไปกินอะไรซีซัวนะครับช่วงเวลานี้นะ เลขนำโชคและอื่นๆครับโอ้6นำมาเลยเห็นไหมครับอยู่ในเรือนการเงิน6 9 1 4เนี่ยครับ โดดเด่นอาจจะมี2ติดมาด้วยก็ได้นะครับจังหวะนี้นะอันนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับแล้วไปทำบุญเยอะๆนะครับไปทำบุญกับคู่ด้วยกันเลยก็ได้นะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับอยู่เบื้องหลังก็ดังได้อยู่เบื้องหลังก็รวยได้ครับไม่ต้องออกนอกหน้านะครับในช่วงเดือนนี้นะครับและนี่คือบทสรุปคำทำนายโหราศาสตร์ในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับท่านใดสนใจนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับตรงนี้แล้วกดกระดิ่งทั้งหมดครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าเลยครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับกดติดตามได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับท่านใดฟังแล้วอยากดูดวงเจาะลึกครับยินดีเลยครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงทั้ง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้ว่าจะได้ที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงหรือจะแก้ยังไงนะครับแล้วขั้นตอนการดูดวงต้องทำไงบ้างดูแล้วได้อะไรตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา